เสมอไบรตัน สองต่อสอง เป็น สอง คะแนนที่หลุดลอยไปของลิเวอร์พูลอะไรคือประเด็นที่ผิดพลาดอะไรคือจุดที่ต้องแก้ไขของลิเวอร์พูลเราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับอย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงฝากไว้กันด้วยกับบริษัท เอ ไอ Striker นะครับเรานำเข้าอุปกรณ์ ไอ ที อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับแบรนด์แรกที่เราเอาเข้ามาก็คือ Be Quiet นะครับใครอยากได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์รวมไปถึงเคสหรือว่า power supply ก็ฝากไว้กันกับ เอ ไอ Striker แล้วก็ Be Quiet ด้วยนะครับหรือว่าใครจะเป็นร้านค้าอยากจะได้ Be Quiet ไปขายก็ติดต่อ Inbox เข้ามากับช่องทางของผมได้เลยนะครับมามาคุยกันนะครับกับเกมลิเวอร์พูลบุกไปเยือนไบรตันทีมที่เจอเก้นคล็อปเจอทีไรก็เอาชนะลำบากโดยเฉพาะการคุมทีมภายใต้โรเบโตเดซาบี้นะครับ มาในเกมนี้เนี่ยการจัดทัพของลิเวอร์พูลก็พูดถึงกันก่อนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็มีการปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะตรงกลางเมื่อไม่มีเคอร์ติสโจนส์ที่ติดโทษแบนนะครับคนที่ลงมาแทนก็ใช้ฮาวิเอเลียตนะครับให้เอเลียตมาอยู่ทางซ้ายโยกเอาขอไปให้เอเลียตอยู่ทางขวานะครับโยกเอาโซบอสไลอยู่ทางซ้ายแล้วก็แมคคาลิสเตอร์ยังเป็นกลางรับส่วนด้านบนก็ชุดที่จัดได้ตอนนี้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะไม่มีทางด้านของกักโปที่เจ็บแล้วก็โจต้าที่ติดโทษแบนก็ให้ ดาร์วินนูนเยสเป็นหน้าเป้านะครับโมซาร่าแล้วก็รวมไปถึงหลุยส์ดิอาสเป็นตัวด้านข้างแนวรับเทรนกลับมาเป็นตัวจริงได้นะครับลงเป็นแบ็คขวามาติปยังได้รับความไว้วางใจเป็นเซนเตอร์ร่วมกับฟันไดแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันประตูก็ใช้อาริซงเบเกอร์นะครับในขณะที่ทางฝั่งของ ไบรตันเองนะครับก็ให้อีกอร์ลงสนามเป็นเซนเตอร์ตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเกมแรกแล้วก็มีกลางรับคนใหม่ที่ก็ได้ออกสตาร์ทนัดแรกในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันก็ถือว่าซื้อมาแพงเลยนะครับสำหรับเจ้าหนูคาร์ลอสบาเลบ้านะครับซื้อมาค่าตัวรวม add-on ก็ประมาณเกือบสามสิบล้านยูโรเด็กแค่สิบเก้าปี โรเบโตเดซาบี้ให้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกในพรีเมียร์ลีกเลยเหมือนกันนะครับเล่นร่วมกับปาสกาลโกรสแล้วก็ถอยเอาซอลลี่มาร์ชไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับ แล้วก็ในขณะที่แผงเกมรุกด้านบนเนี่ยก็มีทางด้านของ อดินกล้าเล่นเป็นตัวรุกทางขวาทางซ้ายเป็นมิโตมะ playmaker ใช้เจ้าเปโดรแล้วก็อีวานเฟอร์กูสันเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับเกมเริ่มมาในช่วงแรกก็ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลที่ เรียกได้ว่าทันกันแล้วก็เป็นฟุตบอลที่คล้ายกันอยู่แล้วก็คือ pressing แล้วก็พยายามจะ build up จากแนวรับนะครับ ด้วยความที่ไบรตันเองก็พยายามที่จะขึ้นมากดดันลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเองเกมไม่สามารถที่จะเล่นได้อย่างโดดเด่นในช่วงแรกสาเหตุสำคัญในเกมนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าการลงสนามมาแทนเคอร์ติสโจนส์ของฮาวิเอเลียตเนี่ยมาทำให้กลางลิเวอร์พูลต้อง มีการปรับวิธีการเล่นกันใหม่โอเคแหละการได้เทรนต์กลับมาในจังหวะการครองบอลเนี่ยเทรนต์ก็เข้ามาช่วยแม็กคาลิสเตอร์แล้วก็มีโซบอสไลที่ก็มีจังหวะที่เอาตัวเองลงมาเชื่อม ขณะที่ด้านบนก็พยายามจะสลับตำแหน่งกันนะครับแต่ว่าคนที่ เรียกว่าหาจุดยืนของตัวเองเรียกว่าตำแหน่งการเล่นของตัวเองให้มัน เหมาะกับเพื่อนร่วมทีมหรือว่ามีประโยชน์กับเกมเนี่ยก็กลายเป็นฮาร์วีย์เอเลียตเหมือนกับว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกที่เอเลียตอยู่ในสนามเนี่ยเอเลียตไม่รู้ว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงไหนแล้วมันได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะเอาตัวเองไปปักหลักอยู่ตรงริมเส้นฝั่งขวานะครับแล้วก็ให้ซาร่าเคลื่อนที่ลงมาเชื่อมเกมบ้างรวมไปถึงพวกดิอาสหรือว่าเป็นดาวิดนูนเยสที่ก็ถือว่าเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับที่เราเห็นทั้งหมดพยายามเคลื่อนที่แต่ว่าที่สังเกตเห็นที่มันยังเป็น เรียกได้ว่าดูไม่เข้ากับเพื่อนก็คือฮาร์วีย์เอเลียตนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่าการที่เจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนเอเลียตออกในช่วงพักครึ่งเลยเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นหลายๆเรื่องแหละว่าเอเลียตยังมีปัญหาจริงๆกับการมาเป็นตัวจริงลิเวอร์พูลนะครับถือว่าการได้โอกาสแล้วยิ่งมาเล่นเป็นแดนกลางแทนที่ของเคอร์ติสโจนที่โดนแบนแน่ๆไปสามเกมเนี่ยผมว่าเอเลียต ดูละลำบากนั่นแหละกับการที่จะได้โอกาสมาสตาร์ทในเกมต่อไปยิ่งถ้ามาเปรียบเทียบกับไรอันกราเฟนแบร์กที่ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังในกราเฟนแบร์กดูเปรียบเทียบกันเนี่ยชัดเจนกว่าเยอะเลยนะครับมิติในการเล่นแล้วการที่กราเฟนแบร์กลงมาโซบอสไลน์มาอยู่ทางขวากราเฟนแบร์กเองก็เอาตัวเองขึ้นไปเล่นด้านบน ดูถามว่าเทียบกับเอเลียตดีกว่าแน่ๆพอเทียบกับเคอร์ติสโจนส์ก็จะได้ในเรื่องของลูกหนักที่ก็หนักกว่าเคอร์ติสโจนส์มีจังหวะการพลิกบอลที่ดีหลายครั้งแล้วก็โอเคแหละ ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องความสม่ำเสมอมันก็ต้องก็ต้องดูกันต่อเนื่องนะครับแต่ว่าผมว่าพอมีกราเฟนแบร์กแน่นอนมันทำให้ทีมมีลูกหนักในแดนกลางที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในจังหวะการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ฮาร์วีย์เอเลียตแต่ถ้านับกับเคอร์ติสโจนก็ต้องไปวัดกันต่อๆไปนะครับก็อยู่ที่กราเฟนแบร์กแหละกับ สองสาม โอกาสที่จะได้ต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่ากลับมาจาก FIFA Day เนี่ย สิบเอ็ด คนแรกถ้าตรงกลางในตำแหน่งของเคอร์ติสโจนผมเชื่อว่ากราเฟนแบร์กน่าจะได้โอกาสนั่นแหละที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงกับผลงานที่เขาทำในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับพูดถึงภาพรวมต่างๆในเกมนี้เนี่ยความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลเสียสองประตูแล้วก็เช่นเดียวกันความผิดพลาดของไบรตันก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้สองประตูสำหรับผมผมมองว่า ลิเวอร์พูลจะบอกว่ากึ่งกึ่งโชคร้ายในเกมนี้ก็ก็ได้นะครับเพราะว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะลูกที่โดนนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยโอเคแหละผู้เล่นอย่างแม็คคาลิสเตอร์ผู้เล่นอย่าง ฟานไดหรือแม้กระทั่ง ผู้เล่นอย่างประตูอลิซงเบเกอร์เนี่ยปกติก็คงจะไม่มีจังหวะผิดพลาดในลักษณะแบบนี้บ่อยๆความผิดพลาดนิดเดียวนะครับโอเคฟานไดอาจจะจ่ายน้ำหนักเบาไปหน่อยแม็คคาลิสเตอร์อาจจะระวังตัวน้อยไปหน่อยเกิดขึ้นในถามว่าบริเวณที่มันอันตรายที่สุดไหมก็ยังไม่อันตรายที่สุดนะครับเกือบๆจะครึ่งสนามด้วยซ้ำไปแต่ว่า จังหวะพอดีกับที่อลิซงเบเกอร์ขยับออกมาเพื่อจะสร้างเกมบิวอัพตั้งแต่เริ่มแล้วยังกลับมาไม่ทันมันเหมือนมันเหมือนสามจังหวะที่โอเคแหละเพื่อนพลาดคนที่ อยู่ใกล้ๆก็ไม่สามารถจะมาช่วยได้ทันมันจังหวะโป๊เช่พอดีสามจังหวะสามครั้งสักเขาเรียกว่าสามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันนะทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูแรกซึ่งถ้าเราดูเกมนี้ไม่รู้แหละใครจะว่ายังไงผมก็ยังมองอยู่ในมุมที่ว่า สิ่งที่แม็คคาลิสเตอร์ทำกับการยืนเป็นกองกลางตัวรับหรือว่ากลางเบอร์หกเนี่ยผมยังชื่นชอบนะครับ ยิ่งถ้ามีกราเฟนแบกมาเล่นในฐานะเบอร์แปดอีกคนนึงเนี่ยมันผมว่ามันจะกลมกล่อมกว่าที่จะเอาคนอื่นมาเล่นณตอนนี้ในทีมนะผมว่าถ้าเอาเอนโดมาเล่นความเนียนของเอนโดถ้าเทียบกับการออกบอลของแม็คคาลิสเตอร์โอเคแหละคุณอาจจะเห็นว่าแม็คคาลิสเตอร์มีความผิดพลาดกับประตู หนึ่งศูนย์ แต่ถ้าดูทั้งหมดในเกมนี้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังที่แม็คคาลิสเตอร์มีตัวมาเชื่อมเกมหรือว่ามีตัวมาออกบอลสำหรับตัวที่เขาพลิกเขาเรียกว่าพลิกบอลขึ้นมาเนี่ยมีหลายจังหวะมากๆที่แม็คคาลิสเตอร์ทำได้เนียนมากๆแม้กระทั่งการตัดบอลการแย่งบอลแม็คคาลิสเตอร์ก็ทำได้เยอะนะครับดังนั้นถามผมผมยัง ผมต้องใช้คำว่าผมยังโอเคมากๆอ่ะกับกับการเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์หกของแม็คคาลิสเตอร์นะครับในขณะที่ความ อื่นๆก็ต้องหาเขาเรียกว่าจุดอื่นๆมาชดเชยกับมุมที่แม็คคาลิสเตอร์ จะบอกว่าแย่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าก็ผมใช้คำนี้ถ้าเกิดคุณมีกลางแบบอันเดียสปิโลอ่ะคุณคงไม่เรียกหากองกลางตัวรับคนอื่นถูกไหมดังนั้นผมก็มองว่าการมีแม็คคาลิสเตอร์อยู่ผมก็มองไปถึงอันเดียสปิโลเลยนะการพลิกบอลของเขาการมีส่วนร่วมของเขาโอเคแหละ ยิ่งถ้าเกิดคุณได้ลูกหนักของกราเฟนแบกมาช่วยในการเรียกได้ว่าเข้าปะทะเอยรวมไปถึงจังหวะเล่นลูกหนักกับแดนกลางของคู่แข่งหรือมาโซบอสไลน์ก็เป็นคนที่เล่นได้แข็งแกร่งอยู่แล้วผมว่ามันทดแทนกันได้มันช่วยกันได้ แล้วความเนียนของแมคคาลิสเตอร์เนี่ยหาคนอื่นที่จะมา เล่นได้แบบเขายากนะครับนั้นผมยังผมยังโอเคอยู่แต่ว่าไอ้ประตู สองศูนย์ เนี่ยมันก็เป็นอ่ะขอไปเป็นประตู สองสอง เนี่ยมันก็เป็นความผิดพลาดในแนวรับที่ คนจริงพลาดตั้งแต่กำแพงอย่างโมซาร่าแหละยืนกำแพงได้แบบผมใช้ว่าเลินเล่อมากๆอ่ะบอลผ่านศีรษะมานิดเดียวซาร่าเหมือนไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจที่จะ ขวางในจังหวะนั้นในขณะที่ บอลผ่านทั้ง แอนดรูโรเบอร์สันผ่านทางแมคคาลิสเตอร์มันก็เป็นจังหวะอีก แอนดรูโรเบอร์สันก็พยายามจะนึกว่าตัวเองจะสกัดถึงแต่พอไม่ถึงก็ปล่อยแมคคาลิสเตอร์ก็ดันนึกว่าอีกมันก็เลยกลายว่าผมว่า อย่างที่บอกสองประตูที่เสียไปของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ยิ่งอุตส่าห์กลับมานำ สองหนึ่ง ได้แล้วจากความผิดพลาดของไบรตัน พวกเขาเกมที่ดีมากๆแล้วในช่วงครึ่งหลังแต่โอเคแหละความผิดพลาดกับการไม่ได้ลูก สามหนึ่ง จากจังหวะที่ผมจริงทำสวยมากนะครับการบิวอัพเกมขึ้นมาในครึ่งหลังในที่บอกไปว่าพอเป็นกราเฟนแบกมาลูกเนี้ยถือว่าเป็นการเคลื่อนที่กันได้ดีมากไอ้จังหวะที่กราเฟนแบกยิงไปชนคานน่ะการลงมาเชื่อมเกมของโมซาร่าการสลับตำแหน่งตัวเองไปอยู่ด้านข้างของโซบอสไลการดึงตัวเองลงมาของ ไดวินนูนเยสผมว่าลูกนี้ถ้าเป็นการถ้าทำประตูได้นะมันคือการสร้างเกมหรือการบิวอัพเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆของลิเวอร์พูลแต่ว่าพอสุดท้ายมันจบไม่ได้ซึ่งมันไม่ได้แค่จังหวะนั้นจังหวะเดียวนะครับมีอีกหลายจังหวะจังหวะของ ดีอาร์เองก็ตามที่มันควรจะต้องเป็นลูก สามหนึ่ง ซึ่งมันก็น่าจะปิดเกมได้ไปแล้วอ่ะพอมันปิดเกมไม่ได้แล้วมีความผิดพลาดที่นานๆมันจะมันจะแจ็คพอตโดนแบบเขาเรียกว่า เหมือนกับลูกแรกอ่ะคือสามความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมันบังเอิญที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันในจังหวะต่อเนื่องกันมันทำให้เสียประตูเท่านั้นเองแล้วก็เป็นวันที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าใครดูคลิปก่อนเกมก็จะบอกว่าเฮ้ยอลิซงเบเกอร์เนี่ยเป็นคนที่เซฟเยอะมากแล้วก็เปอร์เซ็นต์การเซฟเขาเป็นอันดับหนึ่งแต่พอมาเจอ เกมกับไบรตันเนี่ยถือว่าสถิติของอลิซงเบเกอร์ในการเซฟเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันลดลงไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าไบรตันยิงเข้ากรอบสามครั้งนั้นกลายเป็นสองประตูไงอลิซงเบเกอร์จากโอ้โหเปอร์เซ็นต์เซฟดีๆแต่มาโดน เกมนี้เข้าไปมันก็มันก็แย่ไปเลยแต่ความจริงมันก็ถึงบอกไงมันกลายเป็นสำหรับผมผมใช้คำว่ามันคือความจังหวะฟุตบอลอ่ะความจริงมันก็คล้ายๆกับเกมกับสเปอร์แหละที่จังหวะฟุตบอลมันมันไม่ได้ของลิเวอร์พูลอ่ะมันก็ถือว่าเป็นโชคร้ายด้วยแล้วอีกมุมหนึ่งที่มันเป็นโชคร้ายของลิเวอร์พูลในเกมนี้คือ พอคุณคิดดูง่ายๆฟุตบอล สองสอง โดนตีเสมอเวลาความจริงมันก็ยังพอมีในช่วงท้ายเกือบๆสิบนาทีได้แต่เจอร์เก้นคล็อปไม่มีตัวที่จะมาเปลี่ยนโจต้าโดนแบนกักโปดันเจ็บสำรองที่จะลงมาเล่นเกมลุกไม่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สภาพร่างกายเล่นต่อได้แบบไม่เต็มที่ก็ต้องเปลี่ยนกลายเป็นว่าบอลโดนตีเสมอ สองสอง เปลี่ยนเอาตัวที่เล่นเกมลุกดีๆอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกต้องเอาโจโกเมสลงมาแทนคุณดูฟุตบอลแบบนี้มัน มันโชคร้ายไหมล่ะมันมันเหมือนโอเคละทีมพยายามจะเร่งขึ้นอ่ะแต่ถ้ามองในมุมกลับกันมีตัวรุกลงมามีผู้เล่นที่เล่นเกมรุกได้ในฐานะตัวสำรองลงมามันก็จะน่าจะทำให้เกมรับของไบรตันโดนกดดันมากกว่านี้นะครับโอเคละไบรตันเป็นทีมที่ เก่งจริงเป็นทีมที่วิธีการดีจริงแต่จุดอ่อนของไบรตันตอนนี้ก็คือตัวผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ยมันใช้กับ ขุมกำลังที่มีอยู่มันไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าชุดที่ดีที่สุดของทีมที่ไบรตันมีแต่มีวิธีการแต่มีแววของผู้เล่นหลายคนมันก็ทำให้ต่อกรในลิเวอร์พูลได้ดีแต่ว่า คือคือ การเจอไบรตันสภาพนี้มันต้องเป็นสามคะแนนของลิเวอร์พูลอ่ะพูดง่ายๆ แต่อย่างที่ผมบอกไปปัญหาหลายๆเรื่องที่มันดันมาเกิดขึ้นในเกมนี้พอดีก็กลายเป็นเกมที่พลาดไปสำหรับลิเวอร์พูลกับสามคะแนนที่ต้องได้กลายเป็นได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ คือถ้าดูจากวิธีการใช้คำนี้แหละดูจากวิธีการที่มันเห็นจุดบวกเห็นกราเฟนแบกที่เฮ้ยลงมาแล้วมันทำได้ดีนะแล้วค่อยมาปรับรายละเอียดในเกมรับเอาความผิดพลาดที่มันไม่ควรจะเกิดหรือแม้กระทั่งเกิดแต่มันก็ไม่น่าโชคร้ายที่มันจะมีสามจังหวะที่มันผิดสามคนแล้วมันทำให้เสียประตูแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆแน่ๆในเกมฟุตบอลนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องปรับก็ต้องแก้ไขกันต่อไปสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเส้นทางอีกยาวไกลแหละยังดีหน่อยที่ทีมที่น่ากลัวที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้เนี่ยไปแพ้อาร์เซนอลด้วยดังนั้นลิเวอร์พูลก็ยังถือว่าคือผมยังมองถึงแชมป์แหละยังไงก็ต้องสำหรับลิเวอร์พูลอ่ะการตามแมนซิตี้ไม่ห่างคือสิ่งที่ยังโอเคตอนนี้ทีมอื่นผมว่ายังมีโอกาสพลาดมีโอกาสสะดุดได้ไม่ว่าเป็นอาร์เซนอลหรือว่าสเปอร์ก็ตามดังนั้นถ้าจะมองถึงแชมป์ก็ต้องพยายามเรียกว่าดูให้ซิตี้เนี่ยถ้าแต้มซิตี้สะดุดแล้วลิเวอร์พูลมีแต้มมากกว่าซิตี้ในเกมที่ซิตี้สะดุดแบบเนี้ยลิเวอร์พูลมีหนึ่งคะแนนอ่ะซิตี้สะดุดก็ยังโอเควะมันยังบวกหนึ่งคะแนนที่กับซิตี้นะระยะยาวๆก็ยังพอวัดพอสู้กันได้นะครับอ่ะก็นั่นคือประมาณนี้กับเรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกของลิเวอร์พูลขออภัยจริงเสียงนะนี่ก็คือผมก็ได้ดูลิเวอร์พูลเพราะว่าในวันนั้นผมบรรยายฟุตบอลอยู่ไงก็เพิ่งมานั่งดูเทปแล้วก็มาแกะมานั่งวิเคราะห์ ก็พูดเต็มเสียงได้แค่นี้ก็ต้องขออภัยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าน่าจะมาคลิปแบบที่เสียงสมบูรณ์กว่านี้วันนี้ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ